คำว่ามารหมายถึงผู้ทำการหลอกล่อสัตว์ด้วยอารมณ์อันน่าเพลิดเพลินยินดี เป็นการผูกมัดจองจำด้วยบ่วงแห่งอารมณ์เอาไว้ในสังสารวัฏ ไม่ให้หลุดรอดออกไปได้ หรือหมายถึงอุปสรรคขัดขวางบุคคล มิให้มีศรัทธาอยากปฏิบัติธรรม หรือถ้ามีศรัทธาแล้วก็เหนี่ยวรั้งไว้มิให้ก้าวหน้าเพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ หรือมารหมายถึงผู้ฆ่าให้ตาย ทั้งตายจากความดีและฆ่าให้ตายจากการมีชีวิต มีอยู่ห้าอย่างคือ หนึ่ง กิเลสมาร หมายถึงกิเลสอันเป็นเหตุให้ใจเศร้าหมอง มองไม่เห็นอรรถไม่เห็นธรรม ได้แก่ โลภะ ราคะ โทสะ โมหะ ถ้าเปรียบกิเลสมารเหมือนนักตกปลา มนุษย์ทั้งโลกก็เปรียบเหมือนปลาแต่ละตัวที่อยู่ในน้ำ นักตกปลาจะทำอะไรปลาไม่ได้เลย ถ้าปลายังไม่ติดเบ็ด เหตุที่ปลาติดเบ็ด ก็เพราะหลงกินเหยื่อที่ปลายเบ็ด เมื่อติดเบ็ดแล้ว นักตกปลาย่อมจัดการปลาได้ตามปรารถนา จะต้มจะทอดหรือย่าง ปลาย่อมไม่อาจขัดขืนอะไรได้ มนุษย์ที่หลงกินเหยื่อของมารจนติดเบ็ดมาร และตกอยู่ในเงื้อมมือของมารแล้ว ก็ย่อมถูกมารใจบาปกระทำย่ำยีได้ตามใจปรารถนา ดุจเดียวกับนักตกปลากระทำปลาฉันนั้น สิ่งที่มารใช้เป็นเหยื่อล่อเพื่อตกเบ็ดมนุษย์ก็คือกามคุณทั้งห้า อันได้แก่ รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัสนั่นเอง เหยื่อทั้งห้าชนิดนี้เป็นเหยื่อคุณภาพเยี่ยม ที่ไม่เคยทำให้มารผิดหวัง กามคุณทั้งห้านี้มีพร้อมแล้วทั้งในมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ถ้าจะตกสัตว์ตัวผู้ก็ใช้กามคุณที่เป็นสัตว์ตัวเมียเป็นเหยื่อล่อ ถ้าต้องการตกสัตว์ตัวเมียก็ใช้กามคุณที่เป็นสัตว์ตัวผู้เป็นเหยื่อ ในหมู่มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าต้องการตกบุรุษเพศ ก็ใช้สตรีเพศเป็นเหยื่อ และถ้าต้องการตกสตรีเพศ ก็ใช้บุรุษเพศเป็นเหยื่อ เมื่อฮุบเหยื่อติดเบ็ดมารแล้ว ก็ชื่อว่าตกอยู่ในมือมารแล้ว ต่อจากนั้นก็ขึ้นอยู่เพียงว่ามารจะกระทำด้วยความปราณี หรือกระทำด้วยความโหดร้ายทารุณ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ต้องฆ่าตัวตายเพราะกามเป็นเหตุ บางคนฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอบ้าง บางคนฆ่าตัวตายด้วยการดื่มยาพิษบ้าง บางคนฆ่าตัวตายด้วยอาวุธต่างชนิดบ้าง บางคนถูกประหารชีวิต เพราะประพฤติผิดในกามบ้าง บางคนต้องติดคุกหรือต้องตายเพราะการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องกาม จึงฆ่าคนอื่นหรือถูกคนอื่นฆ่าอันเนื่องจากกามเป็นต้นเหตุบ้าง ทั้งจากกามที่มีชีวิตและกามที่เป็นทรัพย์สินมีค่า ที่เราต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยสารพัดทุกวัน เหนื่อยเพราะต้องทนแบกภาระมากมายในปัจจุบัน ทั้งส่งลูกเรียน ผ่อนรถผ่อนบ้าน หอบสังขารไปให้หมอดูแลรักษา ก็ล้วนแต่มีมูลเหตุมาจากกิเลสกาม หรือกิเลสมารทั้งสิ้น เพราะความหลงยินดีในกิเลสกามในอดีต จึงทำให้ต้องเกิดมาในกามโลกปัจจุบัน เพราะความยินดีในกิเลสกาม อันมารลวงล่อเอาไว้ในปัจจุบัน จึงถูกมารผูกมัดรัดรึงใจ ให้หลงไหลติดข้องอยู่ในวังวนแห่งกามคุณ จนไม่คิดจะไปไหน หรือแม้จะคิดอยากไปก็ไปได้ยากแล้ว เพราะถูกผูกมัดด้วยบ่วงครอบครัวอีกชั้นหนึ่งแล้ว ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า กามเป็นเครื่องทารุณเผ็ดร้อน ก็เป็นเพราะเหตุดังกล่าวมาแล้วนี่เอง บางคนที่พอจะมีบุญวาสนาอยู่บ้าง ก็ได้มีโอกาสศึกษาธรรม ประพฤติธรรมตั้งแต่เยาว์วัย ก็มีปัญญาได้รู้จักกิเลสมาร ตั้งแต่อยู่ในวัยต้นของชีวิต แต่บางคนกว่าจะพอเข้าใจว่ากิเลสกามเป็นบ่วงมาร ก็ต่อเมื่อชีวิตได้ล่วงเลยไปมากแล้ว จนเป็นไม้ใกล้ฝั่ง หรือตะวันใกล้ตกดินแล้ว ถึงตอนนั้นแม้จะเดินเหินก้าวย่างไปทางไหนก็ลำบากแล้ว ยิ่งจะลงมือประพฤติธรรมเพื่อความหลุดพ้น ซึ่งเป็นงานที่ต้องทำในวัยหนุ่มสาวด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำได้ยากเย็นเต็มที เพราะสังขารร่างกายไม่เอื้ออำนวยแล้ว โรคภัยไข้เจ็บก็รุมเร้า และในที่สุด มัจจุราชก็เงื้อดาบแห่งมรณะประหารสัตว์ หรือมนุษย์ผู้ถูกบ่วงมารรัดคอไว้ให้จบชีวิตลงอีกชาติหนึ่ง ส่วนผู้คนอีกจำนวนมากมายมหาศาลไม่น้อยกว่าเก้าในสิบของโลก แม้นอนตายในโลงแล้ว ก็ยังไม่มีโอกาสได้รู้ความจริงเลยว่า นายที่ทำหน้าที่บังคับทรมานตน ให้เหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากมาทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดยันตาย คือกิเลสมารนี่เอง กิเลสเครื่องผูกมัดของมาร นอกจากใช้กิเลสกามคือราคะหรือกามคุณทั้งห้าโดยตรงแล้ว บางครั้งก็ใช้กามที่เป็นอาวุธ คือโลภะที่มีต่อทรัพย์สินเงินทองของมีค่า เพราะทรัพย์ก็คือกามคุณ และกามคุณก็คือทรัพย์ บางครั้งก็ใช้โมหะ คือความหลงเป็นเครื่องผูกมัดสัตว์ จะหลงในอะไรเล่า ถ้ามิใช่หลงในกามคุณ เพราะความหลงไหลในกามนี่เอง จึงถูกโมหะบดบังใจ จนไม่มีสติปัญญามากพอ จะมองเห็นโทษของกาม และภัยในสังสารวัฏได้ กิเลสมาร แม้จะต่างชื่อ แต่ขอให้เข้าใจให้ถูกต้องว่า แท้จริงแล้วคือสิ่งเดียวกัน เพราะเมื่อบุคคลมีความใคร่ ก็ย่อมใคร่ในกาม เมื่อบุคคลมีความโลภก็ย่อมโลภในกาม และเมื่อบุคคลมีความหลงก็ย่อมหลงอยู่ในกาม มิได้หลงในสิ่งอื่นเลย ที่สุด แม้มีโทสะมีความโกรธด่าว่าทุบตีทำร้ายและฆ่าแกงกัน สาเหตุที่เป็นรากเหง้าก็ไม่พ้นเกี่ยวดองยุ่งกับกามนั่นเอง เมื่อกล่าวโดยสรุปกิเลสเป็นมาร ก็เพราะว่ากิเลสทั้งหลายเป็นเครื่องบดบังปัญญาจักษุไม่ให้มองเห็นความจริงอันประเสริฐ เมื่อมองไม่เห็นความจริง เราก็ประมาทขาดสติ หลงเพลินอยู่กับมายาและโลกียารมณ์อันน่าหลงไหลต่างๆในขณะที่เราหลงหันหลังให้กับการปฏิบัติธรรมอบรมจิตอบรมปัญญาเพื่อถอดถอนอาสวะกิเลส วันเวลาก็ไม่เคยหยุดนิ่งเคลื่อนคล้อยไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงกล่าวว่า กาลเวลาย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งหลายพร้อมกับตัวมันเองด้วย เมื่อเวลาเดินหน้าไปกาลเวลาย่อมกลืนกินความหนุ่มสาว ทิ้งไว้เพียงซากของวัยที่เป็นความแก่ชรา หาความงามอันใดมิได้ กาลเวลาย่อมกลืนกินความแข็งแรง กระปรี้กระเป๋า ทิ้งไว้เพียงซากของสุขภาพ ที่เป็นความขี้โรคหาความสุขอันใดมิได้ ที่สุดกาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิต ทิ้งไว้เพียงซากร่างกายที่สิ้นลมหายใจรอวันเน่าเหม็น กาลเวลาไม่เคยละเว้นใครเลยไม่ว่าจะเป็นคนเลวหรือคนดี ปุถุชนทั่วไปหรือพระอริยะทั้งหลาย แต่ทั้งนั้นกิเลสจะเป็นมารก็เฉพาะบุคคลผู้ประมาทแล้ว ส่วนบุคคลผู้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท กิเลสทั้งหลายก็เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่ง ไม่เป็นทั้งเทพผู้ใจดี หรือมารร้ายผู้จองผลาญ